ปราณบุรี อำเภอหนึ่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่เดินทางสะดวก ทะเลสวย บรรยากาศดีเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราเชื่อว่าการออกไปเที่ยวทะเลก็เหมือนกับการชาร์จแบตให้กับตัวเอง ยิ่งถ้าได้เอาเท้าเหยียบผืนทราย นอนฟังเสียงคลื่นซัดซ่านแล้วล่ะก็ จะยิ่งช่วยลดความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ชิลไปไหนเลยคะที่พักปราณบุรีบ้านเป็นหลังมีสระว่ายน้ำ อีกทั้งยังอยู่ใกล้ทะเลมาฝากทุกคน ให้ลองหาเวลาชวนครอบครัว หรือชาวแก๊งไปพักผ่อนเที่ยวทะเล เติมเต็มช่วงเวลาดีๆ จะมีที่ไหนบ้างนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่บ้านแสนสุขปราณบุรี บ้านพักริมทะเลที่มีหาดยาวส่วนตัว ติดทะเลเขากะโหลก ล้อมรอบด้วยวิวภูเขาและทะเล ที่สำคัญคือมีสระว่ายน้ำ infinity pool ส่วนตัว ปิ้งย่าง ทำบาร์บีคิวทานได้ พวกเตาปิ้งย่างและอุปกรณ์ครัวก็มีให้ครบค่ะ ตัวบ้านมีลักษณะสองชั้น หันหน้าออกสู่ทะเล มีห้องนอนถึงสองห้อง พักได้ห้องละสองคน ซึ่งรองรับแขกเข้าพักได้มากสุดถึง สิบห้า คน แบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วน บริเวณตรงกลางจะเป็นมุมรับประทานอาหาร พร้อมกับมุมนั่งเล่น ห้องนอน ห้องครัว สระว่ายน้ำ และศาลาพักผ่อนริมทะเล เหมาะกับการชวนแก๊งเพื่อน หรือครอบครัวที่ต้องการมาพักผ่อนริมชายหาด นอนฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง เดินแค่ไม่กี่ก้าวก็ได้สัมผัสกับทราย และน้ำทะเลเบื้องหน้าแล้วล่ะค่ะ มาต่อที่ปราณธารารีสอร์ท ที่พักขนาดใหญ่ จุดเด่นของที่นี่ก็คืออยู่ใกล้ทะเลฝั่งอ่าวไทยที่ค่อนข้างเงียบสงบ มีทิวทัศน์งดงาม ร่มรื่นและเป็นส่วนตัว ตอบโจทย์ชาวแก๊งหรือครอบครัวใหญ่ที่อยากมาพักผ่อนใช้เวลาดีๆร่วมกันแบบหมู่คณะ ซึ่งบ้านพักของที่นี่จะมีทั้งหมด หก หลังด้วยกันค่ะ แบ่งออกเป็นบ้านพักโซนติดชายหาด และบ้านพักวิวทะเลที่ต้องเดินข้ามถนนไปยังชายหาด ทุกหลังมีความเป็นส่วนตัว ขณะเดียวกันก็สามารถออกมาใช้พื้นที่ด้านนอกร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเล่นน้ำในสระว่ายน้ำส่วนตัว หรือปาร์ตี้ริมสระ จุดเด่นอีกอย่างของปราณธารารีสอร์ท คือสามารถประกอบอาหารได้ค่ะ เพราะมีห้องครัวขนาดใหญ่ มีอุปกรณ์ไฟฟ้าครบ ไม่ต้องพกอุปกรณ์ครัวมาเพิ่มกันเลย ใครกำลังมองหาที่พักบ้านเป็นหลังไว้พักผ่อนชิลๆ ปาร์ตี้มันๆกับเพื่อนๆ ต้องถูกใจที่นี่แน่นอนค่ะ กับปราณลักษณ์พูลวิลล่าปราณบุรี อีกหนึ่งที่พักปราณบุรีที่เลียบอยู่ริมชายหาด ตัวที่พักตกแต่งในสไตล์ tropical ผสมผสานกับสไตล์โมเดิร์น เพื่อให้ผู้มาเยือนรู้สึกสะดวกสบาย ภายในห้องพักก็ตกแต่งได้อย่างหรูหรา บ้านแต่ละหลังพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว เหมาะกับการมาพักผ่อน จุดเด่นของที่นี่นอกจากออกแบบทันสมัย ภายในยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แล้วบรรยากาศยังจัดว่าดีงามสุดๆเลยค่ะ เพราะเดินไม่กี่ก้าวก็สามารถสัมผัสกับหาดทรายที่สะอาดของปราณบุรีได้แล้วค่ะ ช้างน้อยรีสอร์ท ที่พักสไตล์บ้านตากอากาศหลังเล็ก ที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ การออกแบบและตกแต่งจะดึงความเป็นไทย มาเป็นแนวคิดหลัก โดยผสมผสานกับความโมเดิร์นที่ดูทันสมัย สู่รูปแบบบ้านพักเป็นหลังๆในสไตล์โมเดิร์น tropical ที่มีกลิ่นอายความเป็นไทยอย่างมีเสน่ห์ ด้วยหลังคาทรงจั่วคล้ายกับรูปแบบศาลาที่เราคุ้นตา โดยบ้านพักเหล่านี้มีด้วยกันทั้งหมด แปด หลังค่ะ พิกัดนั้นห่างจากหาดเขากะโหลกเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น จุดเด่นนอกจากบรรยากาศดีห้อมล้อมไปด้วยขุนเขาและต้นไม้เขียวขจีเป็นส่วนตัวแล้ว ทางเดินของที่นี่จะเป็นทางลาดที่เชื่อมกันหมดทุกส่วน เราสามารถพาคุณปู่คุณย่าผู้สูงวัยมาเที่ยวพักผ่อนได้อย่างสบายใจค่ะ เพราะเขามีทางลาดสำหรับวีลแชร์ และภายในห้องน้ำยังคำนึงถึงผู้สูงอายุ โดยมีอุปกรณ์สำหรับผู้สูงวัยอย่างครบถ้วนกันเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายกันที่แลดูปราณ ที่พักส่วนตัวปราณบุรี ใกล้เขาสามร้อยยอด สัมผัสทะเลปราณบุรีและบรรยากาศสบายๆ ที่รายล้อมไปด้วยทิวมะพร้าว แค่เพียงเดินข้ามถนนไปนิดเดียว ก็ได้พบกับทะเลสวยๆ บรรยากาศสงบคนไม่พลุกพล่านแล้วล่ะค่ะ ตัวที่พักออกแบบในคอนเซปต์บ้านพักตากอากาศบนพื้นที่สองไร่เล็กๆ ที่สร้างขึ้นด้วยความรักในงานบริการของเจ้าของ การตกแต่งสไตล์โมเดิร์นทันสมัย ภายในห้องสวยงาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เรียกได้ว่าเหมาะแก่การมาพักผ่อนกับเพื่อนฝูง หรือครอบครัวท่ามกลางความเป็นส่วนตัวที่สุดเลยล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา